สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมางาน Party นะฮะ Party ของใครเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือคอลเลกชันที่จะมา ให้ชมในวันนี้นะครับ บรรยากาศของร้านก็ค่อนข้างดีนะครับ ที่ผมไม่พูดชื่อของ ร้านอาหารให้ฟังเนี่ยเพราะว่า ไม่แน่ใจ <laughs> ว่าอ่านยังไง อ่านว่าลีเดลเหรอฮะ ก็เป็นร้านที่อยู่ ที่ ชั้น 3 ของทางเกสรพลาซ่านะฮะ ก็อย่างที่บอกร้านนี้ เวลาจัดงานนาฬิกามักจะมาจัดกันที่นี่ แล้วก็เป็นร้านที่บรรยากาศดี ผมก็มางานนาฬิกาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ อาหารอร่อย ก็มาดูกันว่าเดี๋ยวได้ดูนาฬิกาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้มีอะไรพิเศษนะครับ
ก็ตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Maurice Lacroix นะครับ ซึ่งตัว สินค้าตัวนี้ครับพิเศษตรงที่ว่าทั้งตัวเรือนและตัวสายเป็นไทเทเนียมทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็มาพร้อมฟังก์ชันตัวฟังก์ชัน chronograph นะครับ
แล้วนี่เป็น in-house หรือเปล่าครับ
เครื่องไม่ได้เป็น in-house ครับตัวนี้เป็น Made SW ครับ
โอเค
ใช่
แล้วนี่สีหน้าปัดอะไรแสงมันแปลกๆแซลมอนป่ะ
มันจะออกเป็นโทนสีทองอะครับ ตัดกับเคาน์เตอร์ย่อยสีดำแล้วก็มีฟังก์ชันเรเดีย
แล้วราคามันเท่าไหร่ครับ
ราคาป้ายอยู่ที่ 165,900 ครับ
165,000
ใช่ครับ รุ่นนี้มาพร้อมตัวหน้าปัด2สีครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นโทนสีม่วง
นี่ก็คือเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนละสี
เหมือนกัน ใช่ครับ ก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะมาพร้อมตัว ไซส์หน้าปัด 42 มิล ก็วัสดุเป็นไทเทเนียมเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 107,900 ใช่ครับ
ไทเทเนียมเกรดอะไรเกรด 3
เกรด 5ครับ
เกรด5เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ก็เบาดีครับ อ๋อนี่ก็มีสีม่วงเหมือนกัน
ใช่ครับมาพร้อมโทนหน้าปัด2สีเหมือนกัน
ใส่อยู่บนข้อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ โดยส่วนตัวแล้วตัวไอคอนนี่เขาสวยอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือผมมีไอคอนอยู่หลายเรือนแล้ว <laughs> เลยรู้สึก นิดนึง ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าโครโนกราฟนี่สวยนะครับ แต่ว่ามันใหญ่จัง จริงๆวันนี้ผมตั้งใจจะมาดูตัว Thailand Limited นะครับ แต่ เห็นเขาบอกว่ามาไม่ทัน งั้นอดดู
The body so soft, but he loves you. So find yourself.
ต้องบอกว่า บุคคลที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็น CEO ของ Maurice Lacroix ครับ คุณสเตฟานเวเซอร์ครับผมขอแนะ
Good evening. So I'm very happy to be back here after 2 years. I was this week traveling. I was in Phuket. So I would have loved to come earlier, but in Thailand, when it rains, it rains. <laughs> I learned that. And of course, everything was very wet, so I also had to change. <laughs> Otherwise, I will not look good for the pictures with Ravi and all of you. So tonight, I'm very happy that you come. Thank you, our friends. Thank you, our press. Thank you, our customers. I'm very happy that I'm here tonight with you. So I hope you all have time to have a discussion together.
เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนมาที่งาน Bangkok Independent Watch Gang นะครับ 16-17 พฤศจิกายนนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เจอกันนะครับ